มาดูเรื่องดีเรื่องเด่นกันนะคะ ซีไซต์ไทย พี บี เอส ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูเรื่องของการเปลี่ยนฟางข้าวนะคะ ให้เป็นกระดาษรักษ์โลก เพื่อช่วยลด PM สองจุดห้า หรือว่าฝุ่นพิษที่เป็นปัญหามลพิษและก็สุขภาพของประชาชนค่ะ มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้จริงๆมันเป็นฤดูฝุ่นนะเป็นฤดูฝุ่นที่หลายพื้นที่มีความเสี่ยง PM สองจุดห้า จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสิ่งที่ชาวบ้านเราต้องเจอแน่ๆเนี่ยก็คือฟางข้าวจำนวนมหาศาลนะคะพอหมดฤดูการเก็บเกี่ยวจัดการไม่ได้หลายคนต้องบอกว่าใช้วิธีง่ายที่สุดก็คืออย่างเช่นเรื่องการเผานะแต่ว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าข้าวแค่หนึ่งไร่จากการเก็บเกี่ยวฟางข้าวเหลือทิ้งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมหากรวมกันทั้งอำเภอหรือว่าทั้งจังหวัดปริมาณฟางที่ต้องกำจัดทิ้งยิ่งเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
โดยนักข่าวพลเมืองคุณนพพรทาทานลงพื้นที่บ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาไปดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือเวียงค่ะที่นี่มีโมเดลเปลี่ยนควันไฟให้กลายเป็นรายได้นวัตกรรมที่ง่ายแต่ได้ผลจริงทำกระดาษจากฟางข้าวเขากำลังทดลองทำเรื่องนี้กับสภาลมหายใจจังหวัดพะเยากันอย่างจริงจังนะคะนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรอย่างฟางข้าวมาต้มแล้วก็ปั่นให้ละเอียดไปขึ้นรูปเป็นกระดาษสาคุณกัญญารัตน์ตัวแทนจากวิสาหกิจชุมชนคือเวียงนะคะจะพาไปดูการทำแบบง่ายๆกันค่ะ
เจ้าแล้วมันก็จะ ยิงมันเปื่อยเลี้ยวแต่คือเขาก็ใช้ระยะเวลาบ่ถึงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยเจ้าพอต้มเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเปื่อยประมาณนี้นะเจ้าเนี่ยเขาก็ต้องเอามาล้างนะเจ้าเนาะล้างแล้วก็เอามาบีบแล้วมันก็จะเละประมาณเนี้ยแล้วมันจะมีเศษหญ้าบางตัว ที่มันบ่ยอมย่อยสลายนะเจ้าเขาก็ต้องเอาออกให้หมดแล้วก็เปลือกข้าวที่มันแข็งๆนะเจ้าก็ต้องหยิบออก หลังจากที่เขาปั่นเสร็จแล้วเนาะเจ้าเนาะมันจะเป็นสีธรรมชาติของมันแต่ถ้าเขาอยากได้สีอื่นเขาก็ผสมสีเอาเจ้าเลือกสีเอาตามที่เขาชอบได้เลย หลังจากที่เขาได้สีที่เขาต้องการเสร็จแล้วเนาะเจ้าเนาะแล้วเขาก็เอาเฟรมของเขาเนี่ยมาใส่ในน้ำไว้นี่เจ้าเพื่อที่จะมา เอาตัวเนื้อเยื่อตัวเนี้ยมาลงในเฟรมนี่เนาะเจ้าเนาะ ก็เทแค่เทไปเบาๆอย่าเจ้า เจ้าหลังจากที่เขาเทอันเหยื่อของอันฟางนะเจ้าเนาะลงในลงในเฟรม ปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เจ้าแล้วเขาก็เอาไปผึ่งไปตากแดดเจ้า
ซึ่งคุณกัลยารัตน์เนี่ยบอกกับเรานะครับว่าแกเนี่ยลองมา สามสี่ เดือนแล้ว ตอนนี้มั่นใจเลยครับว่าคุณภาพผ่านเรียบร้อย ก็เริ่มผลิตหลายขนาดเลยครับ หลายสีเตรียมต่อยอดเป็นธุรกิจจริงจัง ทางด้านสภาลมหายใจจังหวัดพะเยาที่เป็นตัวหลักในการสนับสนุนชาวบ้านที่นี่ก็ยังบอกอีกครับว่ากระดาษที่เนี่ยมีคุณภาพมากๆเลย เหนียวแน่นไม่เปื่อยยุ่ยง่าย ที่สำคัญครับคือเราอยากจะได้สีอะไรก็ใส่สีผสมลงไปได้เลยอย่างที่ต้องการเราไปทำกล่องแพ็กเกจจิ้งใส่สินค้า หรือทำกระดาษห่อของขวัญปีใหม่ก็ทำได้ครับเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าจากของที่ต่อต้องถูกเผาทิ้ง ให้กลายเป็นของพรีเมียมได้เลยครับ
คือคือไอ้กระดาษฟางข้าวเนี่ยนะครับมันเป็น มันเป็น แนวทางหนึ่งของสภาลมหายใจพะเยาที่มาชวน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือเวียงเนี่ยทำ คือ เราต้องการที่จะลดเศษวัสดุทางการเกษตร นะแล้วก็เอามาแปรรูปให้มันเกิดมูลค่า นะซึ่งอันนี้สามารถเอาไปใช้เป็นห่อของขวัญเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยได้ของที่ระลึกของฝากนะ จริงๆแล้วเนี่ย ฟางข้าวเนี่ยแต่ละปีเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกษตรกรไม่เผาเนี่ยมันก็เป็นภาระ นะแต่ทีนี้เนี่ยเราพอพอพอเผามันก็จะเกิดเป็นกลายเป็นมลพิษเราก็เลยพยายามหาทางว่าเอ๊ะทำไงจะทำให้ เอ่อมันเกิดแรงจูงใจหรือหรือเกษตรชาวบ้านชาวนาเนี่ยสามารถที่จะเอาฟางข้าวที่เหลือใช้เนี่ย มาแปรรูปให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้แล้วจะได้ไม่ต้องเผานะซึ่งอันนี้มันก็จะได้ผลประโยชน์กับ สังคมโดยรวม ครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นโครงการหนึ่งที่สภาลมหายใจพะเยาเราพยายามผลักดันครับ
เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่ควรได้รับการสนับสนุนนะคะ คุณผู้ชมคะหน่วยงานใดสนใจค่ะ อยากจะเข้าไปช่วยหนุนเสริมเรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของการตลาดสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้ ในการแก้ไขและหาทางออกในเรื่องนี้นะคะ เพราะนอกจากชาวบ้านจะมีรายได้เสริมแล้ว ยังมีอากาศบริสุทธิ์ให้หายใจเข้าออกได้อย่างเต็มปอดและปลอดภัยด้วยค่ะ
และนี่คือตัวอย่างการแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ไม่ใช่แค่การสั่งห้ามเผานะคะ แต่เป็นการให้ทางเลือกและทางรอดกับเกษตรกร ใครที่อยากสนใจดูงานสั่งซื้อกระดาษฟางข้าว สามารถไปสอบถามสั่งซื้อได้เลย ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือเวียง อำเภอดอกคำใต้ค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างเรื่องราวที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาของพลเมืองนะครับ อย่าปล่อยให้เรื่องราวสำคัญรอบตัวคุณหายไป คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าเรื่องราวของท้องถิ่น เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซี ไซ ThaiPBS มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณให้คนทั้งประเทศได้รับฟังรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ
คือหลายคนเห็นกระดาษฟางข้าวก็อาจจะนึกถึงกระดาษสาว่ามันคล้ายกันไหมคล้ายกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าแตกต่างตรงที่ใยกระดาษสาเขาจะยาวกว่าแล้วก็มีความทนทานต่อการฉีกขาดนะแล้วก็เรื่องของการทนน้ำได้มากกว่า
อืม
คือถ้าเกิดวัตถุดิบอะถ้าด้วยตัวฟางข้าวเองเนี่ยคุณผู้ชมปัญหาของมันเนี่ยคือมันไม่เหนียวนุ่มไม่ทนทานไม่ไม่ทนน้ำเท่า
ไม่เรียบ อืม
สิ่งที่เขาใช้เนี่ยถ้าภูมิปัญญาชาวบ้านเท่าที่เคยแบบไปดูมานะเขาจะใช้แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ
อืม
เพิ่มตรงนี้คุณสมบัติตรงนี้เข้าไปมากขึ้นอืม
เออ นะ ก็เป็นความสวยบางทีเอาไปห่อของที่มันแบบได้จากธรรมชาติออร์แกนิกอ่ะ
ได้ทำบรรจุภัณฑ์ได้เลย
มันเออ มันก็จะดูยิ่งสวยน่าสนใจมากขึ้นนะครับ